ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า Doctor Mundo จาก สี่ร้อยแปดสิบ พี เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้ว Patch 11.12 มาพร้อมกับ Doctor Mundo โฉมใหม่ที่นอกจากจะเพิ่มความชัดให้มุนโดแล้วตัวมุนโดเองยังมี passive ที่กัน ซี ซี สุดเท่อีกด้วย และมาพร้อมกับ skin ใจเกเรอย่าง Pool Party Braum และ Pool Party Sett ใครอยากใจเกเรอย่าพลาด skin นี้ล่ะ เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับอเฟลอสค่าต้านทานเวทเพิ่มขึ้น สี่ หน่วยการเติบโตของ เอ ดี เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหก หน่วย ปืนเซเวรัมเมื่อใช้ skill จากยิงไวขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน On Hit Damage ก็เพิ่มขึ้นจาก สิบถึงสามสิบ เป็น สิบถึงสี่สิบ หน่วยแถมบวกเปอร์เซ็นต์ Damage เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เป็น ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ดี แต่จะไปลดการ heal ของการโจมตีปกติแทนจาก สามถึงยี่สิบ เป็น สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากใช้ skill นี้จะได้รับ heal เพิ่มเติมจาก สามถึงยี่สิบ เป็น เก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ปืน Crescendum Damage จากป้อมปืนแรงขึ้นจาก ยี่สิบห้าถึงแปดสิบห้า เป็น สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย หน่วยแถมบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้าถึงห้าสิบ เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ Draven skill Spinning Axe Damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยในทุกเลเวลและโบนัส Damage ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลอีกด้วยหน้าพลังโจมตีพื้นฐานลดลง สอง หน่วยตัวนี้ก็ buff มาหลาย patch ติดจนติด meta หลายเดือนจะจัดแต่ถูก nerf แค่นี้เฮคาริมเกราะพื้นฐานเพิ่มขึ้น สาม หน่วย skill Rampage เปอร์เซ็นต์ Damage เอ ดี เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์จากม้าแท้งที่โคตรจะ โอ พี จะ buff ให้กลายเป็นสายม้า damage เหมือนเดิมที่ไม่มีใครสนใจ อิราวีการเติบโตของ mana เพิ่มขึ้น สิบ หน่วย ผมอยากเห็นเจ๊คนนี้ในการแข่งขันบ้างจังตั้งแต่เข้าเกมมายังไม่เคยเห็นเลย buff อีก buff อีกจาวันโฟ skill Golden Aegis cooldown ลดลง สอง วินาทีไคสะ skill Equator Rain cooldown เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลสุดท้ายอ่าความโกงมันอยู่ที่ความแรงไม่ใช่หรอครับ ปรับ cooldown ทำไม เมาไผ่ skill Thunderclap on hit damage เพิ่มขึ้น ห้า หน่วยในทุกเลเวล แถมแรงตามเปอร์เซ็นต์ของเกราะเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุบทีหน้าสั่นรัมมัส skill Defensive Ball Curl โบนัสเกราะเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย skill Soaring Slam cooldown ลดลงในทุกเลเวล buff รอ skin patch หน้าแน่ๆนาซัต passive จะดูดเลือดได้ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลเรเนคตัน skill คูโรเมถ้าหากใช้ใส่ unit ที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนจะได้รับ heal ลดลงในทุกๆเลเวล ทารอน skill Rake damage มีดขาไปจะเบาลงในทุกเลเวลโบนัสเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ก็ลดลงจาก ห้าสิบห้า เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ damage มีดขากลับแรงขึ้นในทุกเลเวลแทนและเปอร์เซ็นต์ damage ก็เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์หลบมีดขากลับกันดีๆล่ะอูเรีย skill Phoenix Stance damage พื้นฐานเบาลงในทุกเลเวลแต่ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอ พี จาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แทน เพื่อให้ต้นเกมอูเรียฟาร์มได้ช้าลงวาลัส skill Blinded Cleaver โบนัส damage จากเลือดที่หายไปเปอร์เซ็นต์ลดลงในทุกๆเลเวล วูคงการเติบโตของพลังโจมตีลดลง ศูนย์จุดห้า หน่วย skill Crunching Blow เปอร์เซ็นต์ damage เอ ดี ลดลงจาก ห้าสิบ เหลือเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Six skill Bouncing Bomb แรงขึ้นในทุกเลเวลจากเลเวลแรก skill Mega Inferno Bomb จะเคลื่อนที่ไวขึ้นจากความไว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กลายเป็นความไว สองพันสองร้อยห้าสิบ speed ด ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Patch สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ในโหมด Summer Rift ไม่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องไอเทมหรือ rune แต่อย่างใด เป็น patch เล็กๆสั้นๆที่เอาเวลาไปทำ Doctor Mundo นั่นเอง ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง สำหรับโหมด TFT ได้มีอีเวนต์เฉพาะของ TFT เรียกว่า Sky Glass Origin โดยจะเป็นการรวบรวมชิ้นส่วนของ Sky Glass ซึ่งแต่ละชิ้นส่วนสามารถได้จากการทำภารกิจที่แตกต่างกันทั้งหมด สิบห้า อัน และก็มีรางวัลฟรีๆด้วยนะ อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยล่ะ นอกจากนี้ยังมี Little Legend ระดับ Mythic ตัวแรกของ TFT นั่นก็คือ Earth Dowsy เจ้าของตะหลิวตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว น่ารักมาก ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ๆ ลูกแก้ว ลูกแก้วจะสามารถ drop ของอย่าง Reforger และ Magnetic Renover ได้แล้ว ถ้าใครยังจำได้มันก็คือที่ถอดไอเทมนั่นแหละ กับที่สุ่มไอเทมใหม่ของเซต สี่จุดห้า นั่นเองนำมา reuse ส่วนระบบ Armory หรือระบบเลือกไอเทมถูกปรับดังนี้ ด่าน สามขีดสอง จากให้เลือกไอเทมปกติ สอง ชิ้นเปลี่ยนเป็นเงา หนึ่ง ชิ้น ปกติ หนึ่ง ชิ้น ด่าน สี่ขีดสอง ถูกนำออกจะไม่มีไอเทมให้เลือกอีกต่อไป แต่ในเมื่อนำด่าน สี่ขีดสอง ออกไปจึงไปเพิ่มที่ด่าน ห้าขีดสอง หกขีดสอง เจ็ดขีดสอง บาบาบาทุกๆขีดสอง จะมีไอเทมมาให้เลือก สี่ ชิ้น โดยสามารถเป็นได้ทั้ง Reforger Neko Help Magnetic Renover Load Dice ตะหลิว ไอเทมธรรมดา ไอเทมเงา หรือแม้แต่ไอเทมที่ผสมแล้วก็ยังโผล่มาให้เลือก รวมถึงไอเทมแปลงใสด้วยเช่นกัน บ้าดีไหมล่ะ หลังด่าน หก ขึ้นไปจะไม่มีไอเทมแยกชิ้นมาให้เลือก เพราะ late game แล้วเอาไอเทมไปตีกันตบๆให้ตายกันไปข้างนึง อีกจุดที่เปลี่ยนไปของระบบเกมคือความเสียหาย critical พื้นฐานจะถูกลดเปอร์เซ็นต์ลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะไอเทม cri มันแรงเกินไป เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ ล่ามังกรถูกเพิ่มแบบ หก ยูนิต โดยล่ามังกรจะได้รับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ พี ส่วนเพื่อนร่วมทีมจะได้ หนึ่งร้อย เอ พี โคตรแรง เกราะเหล็ก เพิ่มเกราะเหล็ก สี่ ยูนิต ได้รับเกราะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย ฟื้นฟู เพิ่มฟื้นฟู หก ยูนิตเข้าไป โดยจะรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเลือดเต็มจะรี mana สิบเปอร์เซ็นต์ ทวงแค้น เพิ่มทวงแค้น สี่ ยูนิต โดยจะเกิดใหม่พร้อมกับเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสริมเวท เพิ่มเสริมเวท หก ยูนิต โดยจะได้รับสูงสุดที่ แปดสิบ เอ พี ที่ stack สูงสุด โดยจะเพิ่ม เอ พี แปด หน่วยในทุกการร่ายสกิลของเสริมเวทสูงสุดที่ สิบ stack ปะทะ เพิ่มปะทะ เก้า โดยจะได้รับโล่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม max เลือด และ เอ ดี จะเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกๆวินาที ทหารม้าจะลดความเสียหายได้ลดลงที่ สาม และ สี่ ยูนิต เกลียดชัง ไซออนจะหยุดหลังจากชาร์จโดน สอง ยูนิต และเมื่อไซออนร่ายสกิล จะยกเลิกของผลลดความเร็วโจมตีและพลังโจมตี แต่เกราะและต้านทานเวทลดลงที่ สี่ และ ห้า ยูนิตของเกลียดชัง พลังโจมตีก็ถูกลดลงทั้ง สาม สี่ ห้า ยูนิต โบนัส เอ ดี ก็ถูกลดลงทั้ง สาม สี่ ห้า ยูนิตของเกียรติชัง รุ่งอรุณได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ buff สักที ปะทะโล่ที่ได้รับตาม max เลือดเพิ่มขึ้นที่ สาม ยูนิตเช่นกัน การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier หนึ่ง รีซันดา skill แรงขึ้นในทุกดาวทั้ง damage ครั้งแรกและครั้งที่สอง เวน skill แรงขึ้นที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว วลาดิเมียร์จากใช้ mana แปดสิบห้า เหลือเพียง แปดสิบ หน่วย tier สอง แบรนด์ mana จะล็อกหลังจากร่าย skill เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที เฮคาริม skill จะทำ damage เบาลงในทุกๆดาวและ heal เบาลงในทุกๆดาวอีกด้วยเช่นกัน เลอบรองโซจาก stun สอง วินาทีเปลี่ยนเป็นระยะเวลาตามจำนวนดาวและเพิ่มเลือดจาก ห้าร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย หน่วย นาวติลุสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจาก หกสิบห้า เป็น แปดสิบ หน่วย skill แรงขึ้นในทุกๆดาวอีกด้วยเซจูนี่ตีแรงขึ้นจาก สี่สิบห้า เป็น หกสิบห้า หน่วยเทรชตีแรงขึ้นจาก ห้าสิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า หน่วย tier สามแคทเทอรีนา skill เบาลงที่ สาม ดาวทั้ง damage แรกและ damage ตอน blink รีเวน skill เบาลงที่ สาม ดาวแถมพลังโจมตีลดลงจาก เก้าสิบ เหลือเพียง แปดสิบห้า หน่วย นูนู mana ใช้ skill จาก เจ็ดสิบ เพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วยไซราจาก mana เริ่มต้น หกสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปลี่ยนเป็น mana เริ่มต้น สี่สิบ ใช้ หนึ่งร้อย หน่วย แต่ damage จาก skill เบาลงที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว tier สี่อเฟรอส mana ตอนใช้ skill จาก หนึ่งร้อย ลดลงเหลือ เก้าสิบ หน่วยแจ็ค skill ที่ทำให้ได้รับโบนัสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นในทุกๆดาวครามา mana ล็อกหลังจากใช้ skill เพิ่มเป็น หนึ่งจุดสองห้า กลายเป็น หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ mana เริ่มแรกลดลงจาก หกสิบ เหลือเพียง ห้าสิบ หน่วย และหลังจากใช้ mana max mana ปกติจะลด ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ตามจำนวนดาว ถูกปรับเป็นจะลด max mana ลง สิบห้า สิบห้า สามสิบ ตามจำนวนดาว ที่ nerf ลด mana เพราะ skill ของเธอจะแรงขึ้นในทุกๆดาวนั่นเองเวลคอสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหกห้า กลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หน่วย tier ห้า เคลการ Ascent ครั้งที่ สาม ปกติเคลจะหลบทุกอย่างทุกๆการโจมตีครั้งที่ เจ็ด ถูกเปลี่ยนเป็นต้องตี สิบ ครั้งถึงจะหลบทุกอย่าง โดน nerf สอง patch ติดแล้วนะเคล Item Archangel Staff แรงตาม max mana เพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Arch Demon Staff of Immortality เพิ่มเลือดตาม max mana เพิ่มเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Bloodthirster ดูดเลือดลดลงจาก สี่สิบ เหลือเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Lich Thirster จากลดเลือดต้นเกม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Hand of Justice จะมอบพลังโจมตีและ skill แรงขึ้นเป็น สี่สิบห้า หน่วย Ionic Spark เจาะต้านทานเวทได้ดีขึ้นจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Sacrificial Gauntlet จากเมื่อก่อนใช้ skill จะลดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดกลายเป็นลดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตาม max mana แทน Titan Revenge จากทำความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ได้รับลดลงเหลือมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Vengeful Trap Claw เปลี่ยนชื่อเป็น Banshee Claw ชื่อคุ้นๆเชียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ในโหมด TFT เป็นครั้งแรกที่ TFT มีอีเวนต์เป็นของตัวเอง นอกจากนี้ meta นี้ได้ buff ตัว หนึ่ง บาทที่เคยแบกและ สี่ บาทที่เคยแบกให้กลับมาห้ำหั่นกันอีกหนึ่งครั้ง สนุกกันแน่ๆ พร้อมกับระบบเลือก item แบบใหม่เข้าไปอีก ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ